ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาที่โรงพักลำลูกกาเพื่อหนึ่งเนี่ยผมเอาน้ำมาสนับสนุน จำนวน50แพ็คนะครับแล้วก็เอาชุดกีฬามาแจกน้องๆตำรวจด้วย ซึ่งลำลูกกาเนี่ยก็อยู่ไกลจากตัวเมืองนิดนึงแต่ว่า ในนี้มันก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำงานหนักนะครับเดี๋ยวไปดูครับลำลูกกาว่าใครอยู่กันบ้างเนาะ ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับลำลูกกา เจอพี่เผือกพอดี สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่เอส
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
วันนี้เนี่ยเรามาเจอพี่เขาพอดีก็เลยเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาให้กับโรงพักเพื่อสนับสนุน
ครับ
ให้เจ้าหน้าที่ได้ดื่มได้อะไรแล้วก็ ผู้มาติดต่อราชการเนี่ยจะได้ใช้น้ำนี่ให้มันเกิดประโยชน์นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเดี๋ยวผมเอาชุดกีฬามามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะออกกำลังกายตอนเย็นเตะบอลหรือออกกำลังกายอย่างอื่นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรื่องในส่วนของ โรงพักเนี่ยยังไงเดี๋ยวต้องให้พี่เผือกเป็นคน อันนี้ท่านผู้ชมนะครับครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ คือตอนนี้ทางสถานีตำรวจภูธรลำลูกกานะครับได้รับการสนับสนุน ในเรื่องน้ำดื่มนะครับไว้บริการประชาชนและข้าราชการตำรวจที่มา ติดต่อราชการแล้วก็ได้ใช้ดื่มน้ำอันนี้กันตลอด แล้วก็ได้รับการสนับสนุนชุดกีฬาจากทางบริษัท AE นะครับเอาไว้ให้ตำรวจเราได้ใส่ออกกำลังกายเตะฟุตบอลกัน นะครับ เราอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานีตำรวจของเราด้วยนะครับช่วงนี้อาจจะร้อนสักหน่อย เพราะเราจะรอปรับปรุงปลูกต้นไม้ใหม่ด้วยก็ได้ความอนุเคราะห์จากบริษัทพี่เขามาช่วย
ครับผม ครับ
ในการพัฒนาโรงพักก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและผู้มาติดต่อที่สถานีตำรวจเราต้องขอขอบคุณไว้ที่นี้ด้วยนะครับ
ครับ นี่ครับน้ำท่านผู้ชมครับ ไปดูน้ำเลยฮะไปดูน้ำเลยนะฮะ ช่วยกันขนน้ำครับช่วยกันขนน้ำ
น้องๆช่วยยกน้ำวางหมวกเลย
แล้วก็เดี๋ยวชุด อันนี้คือน้องๆตำรวจที่มาฝึกงานนะแข็งแรงมากแต่ละคน
ฝึกงาน ครับ 11 นาย
รูปหล่อด้วยนะครับ ยังไงท่านผู้ชมครับคนไหน
แล้ววางไว้ด้านนี้เลยเดี๋ยวให้น้องยกเข้า
ว่างๆก็ มา แวะซื้อขนมมาให้น้องๆตำรวจได้นะครับ นี่ฮะอันนี้คือชุดกีฬาที่เราเอามาให้ทางลำลูกกานะครับ
ก็เดี๋ยวมอบเลย
อ๋ออันนี้สารวัตรสวัสดีครับ นะครับตอนนี้ลำลูกการู้สึกว่าจะ
ก็เดี๋ยวหยิบเสื้อมาให้พี่เอมอบ
มีเหตุเยอะด้วยนะครับช่วงนี้ ตอนนี้เป็นรายการของตำรวจของประชาชนก็คือ ตำรวจเจ้าที่ตำรวจคนไหนเนี่ยที่ทำงานเพื่อประชาชนอะไรเงี้ยเป็นที่พึ่งเนี่ยผมก็จะพยายามไปที่นั่นนะฮะท่านผู้ชมพยายามจะไป
วางเลยวางเรียง
ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับเจ้าที่ตำรวจที่เสียสละ ทำงานให้กับประชาชนนะครับ คราวนี้ คือ บางทีเนี่ยเป็นบางมุมที่ ยังไม่มีใครเห็นนะท่านผู้ชมเราก็จะพาไปดูอย่างลำลูกกาเนี่ยเหตุเยอะมากนะครับ มีเหตุ หลายอย่าง ลักวิ่งชิงปล้นเนี่ยมีตามปกติแต่ว่าเจ้าที่ตำรวจเขาก็แข็งแรงนะครับอย่างทางท่านผู้กำกับ ก็ทำงานแบบ หามรุ่งหามค่ำเอาเป็นเอาตายเพราะนั้นเราก็ฝากอีกหนึ่งโรงพักนะครับลำลูกกาไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เราเอาชุดกีฬาเนี่ยมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเขาจะได้เล่นกีฬาตอนเย็นนะครับร่างกายจะได้สมรรถนะดีเพื่อไว้ไล่จับโจรให้ทางพี่น้องประชาชนนะครับครับขอบคุณพี่เผือกที่มารับชุดกีฬานะฮะให้น้องๆด้วยนะครับ
ครับ ครับผมครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
แล้วก็ ครับผมพี่เผือกมีอะไรจะคุยกับท่านผู้ชมไหมครับเรื่องการบริหารเนี่ยตอนนี้มันร้อนมากเลยนะ มันน่าร้อนด้วยหรือยังไงไม่ทราบมันร้อนมากๆเลยตอนนี้
ตอนนี้อากาศมันร้อนต้นไม้เรากำลังจะหามาปลูกให้มันได้ร่มเงานะครับ
โอ้ครับ
สำหรับพี่น้องประชาชนที่จะมาติดต่อที่สถานี ตำรวจภูธรลำลูกกาจะได้มีที่พักผ่อนนะครับจะได้นั่งตามต้นไม้ได้
คือท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่ามีเรื่องแล้วถึงจะมาโรงพักมีขนมก็มาโรงพักได้นะครับท่านผู้ชมฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ลำลูกกาครับสภ.ลำลูกกาเอ๊ะเขาเรียกสภ.
ส
หรือ
ภ.ครับ
อ๋อสภ.ลำลูกกานะครับเชิญนะครับตำรวจที่นี่เป็นมิตรเป็นคนของประชาชนเป็นตำรวจของประชาชนจริงๆครับฝากไว้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับมันมีเนี่ยเรื่องราวอย่างเงี้ยที่พี่เผือกให้คำแนะนำกับพี่น้องประชาชนไปเนี่ยมันเรื่องมันยังไงฮะมันโทรศัพท์เข้ามายังไงฮะพี่
คือส่งข้อความมาว่าน้องทางเนี้ยผู้ที่มาแจ้งความเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินกับเขา
ครับ
โดยที่ทางเนี้ยเขาไม่ได้เป็นหนี้เป็นสิน
ครับ
เพราะนั้นเราอย่าไปโทรกลับ
อ๋อครับฟังไว้นะ
แต่ทางเนี้ยเขาไม่สบายใจเขาก็เลยมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานแต่ถ้าจริงๆแล้วเรามั่นใจว่าเราไม่เป็นหนี้กับใครเราไม่ต้องไปโทรกลับ
อ๋อครับ ครับ
เพราะถ้าโทรกลับเบอร์โทรของเราเนี่ย มันจะไปกระเด้งขึ้นที่เขา เขาก็จะมีข้อมูลในการโทรจี้มา
อ๋อครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะพี่น้องประชาชนครับ
พวกนี้เป็นแก๊งมิจฉาชีพครับ
ครับ อันนี้พี่เผือกให้คำแนะนำว่าถ้าใครแจ้งมาทางโทรศัพท์เนี่ยหรืออะไรอย่างเนี้ยก็อย่าไปตอบรับเขาหรือจะโทรกลับนะฮะ
ครับ
มันเป็นอันตรายแล้วก็เป็น เขาเรียกมิจฉาชีพทางไซเบอร์ใช่ไหมฮะ
เทคโนโลยีไซเบอร์มาใหม่
ครับไงฝากไว้ด้วยฮะท่านผู้ชม ครับวันนี้อากาศร้อนนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าน้องๆที่มาฝึกงานเป็นเจ้าที่ตำรวจเพิ่งจบใหม่นะครับหล่อๆทั้งนั้น ล่ำบึกนะเพิ่งจะมาวันนี้ไหมฮะ ก็
จะมาด้วย
ได้ ครับก็อันนี้อากาศร้อนแต่น้องก็ดูเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดูแข็งแรงมากครับเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนนี่ครับตำรวจของประชาชนครับตบมือให้เลยครับ อันนี้พี่เผือก เชิญครับ
ก็ ดีใจนะครับที่ได้น้องๆมาร่วมฝึกงานด้วยเป็นนักเรียนใน10จากโรงเรียนตำรวจภูธร ภาคหนึ่งเราสระบุรีนะครับสปล.1ได้ส่งมาวันนี้จำนวน11นาย นะครับมาฝึกงานเบื้องต้นอยู่กับเรา3 เดือนนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ก็ร่างกายทุกคนแข็งแรงพร้อมที่จะ ออกบริการรับใช้ประชาชน ในช่วงต่อไปครับ ในช่วงสงกรานต์นี้ก็จะระดมกำลังพวกนี้ออก ดูแลพี่น้องประชาชนของเรา
ครับ
ให้มีความสุขในการเดินทาง ตลอดครับผม
ครับยังไงก็ขอบคุณน้องๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เผือกนะครับ
ครับผมครับพี่
ที่ร่วมรายการกับเรานะครับก็เดี๋ยว EP หน้าไปโรงพักไหนเดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับแต่ตอนนี้ลำลูกกาครับสภ.ลำลูกกานะครับฝากไว้ครับ ใครมีอะไรมาได้เลยนะท่านผู้ชมครับผมขอบคุณครับ